สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ หลังจากวิดีโอก่อนนี้ FarmerBoy พามาดู มดครับมดทำฟาร์มเพี้ยอยู่ แล้วก็เจอปัญหาว่าพวกเพี้ยมันมาดูดน้ำเลี้ยงของ กิ่งส้มครับส้มเขียวหวานเรา แห้งตายไปบ้าง นี่เห็นไหมครับบางกิ่งก็แห้งตายไป วันนี้ ถึงเวลาต้องกำจัดมันแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อน กล้องก็ไม่ค่อยซูมด้วยสิ เห็นไหมครับฝูงมดเต็มเลย ใกล้ๆมองเห็นไหม เดี๋ยว วิดีโอนี้ครับจะมาจัดการมัน เห็นไหมครับรอยคราบเพี้ย นี่ เพียบเลย วิดีโอนี้จะมาจัดการมันครับ โดยใช้ นี่ครับ นี่ เป็น สูตรไล่มดไล่เพี้ยครับ ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับผงซักฟอกกับ ซันไลต์ครับน้ำยาล้างจานนี่แหละครับเป็นสารทำละลายพวกแป้งของเพี้ยครับให้ตัว ผงซักฟอกนี้ไปเกาะตามตัวเพี้ยตามตัวมดครับ มดเขาก็จะหนีไปด้วยครับซึ่งมดเขา โดนพวกนี้เกาะตามตัวเขาก็จะ อยู่ไม่ได้ก็จะหนีเหมือนกันครับนี่ FarmerBoy ผสมมาแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับเดี๋ยววิดีโอจะยาว เขย่าผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ สองอย่างจริงๆครับเป็น ผงซักฟอกกับน้ำยาล้างจานครับ นี่ จัดเลยครับ นี่ เข้มข้นหน่อยก็ดีครับจะได้เคลือบ ที่สำคัญครับนี่ล้างพวก สารที่ เพียแป้งปล่อยไว้ครับพวกสารเคลือบผิวที่มันดำๆครับ นี่ มันเป็น ไอ้น้ำหวานพวกเหนียวๆครับก็เลยทำให้ฝุ่นมาเกาะ ตามน้ำหวานมันก็เลยทำให้ ใบแล้วก็กิ่งของ พืชเรา โดนฝุ่นเกาะ มันก็เลยเป็นคราบดำๆครับ นี่ เรียบร้อย นี่แหละครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่หนีอีกสัก2 วัน 3 วันครับเดี๋ยวมาตามผลแล้วก็มาฉีดซ้ำครับ แต่ FarmerBoy ว่าไม่น่าพลาดอะครับนี่ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ มีฟอง ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาล้างจานเคลือบไว้ครับ นี่พวกมดพวกเพี้ย รับรองไม่รอดครับ มดเขาเปียกแล้ว เขาก็จะ เขาได้กลิ่นแล้วเขาก็จะหนีไปครับ ซึ่งมดหลักๆอะครับเขาหายใจทาง ขนตามตัวเขาอะครับถ้าไอ้พวกสารนี้ไปเคลือบตาม ตัวตามขนเขาเขาก็หายใจไม่ได้เขาก็ค่อยๆตายไปเหมือนกันครับ เดี๋ยวFarmerBoyใส่ตรงรูมันเลย ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆครับ เดี๋ยวสัก 2-3 วันมาอัปเดตนะครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับผม ก็เอาง่ายๆเลยครับก่อนจากกันเห็นไหมครับ โดนเคลือบแล้วครับแป๊บเดียว เดี้ยงแล้วครับมดนี่ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเดี้ยงละ นี่ ไม่มีการวิ่งเลยครับติดแงกหมดเลยครับโดนฟองเกาะไว้ครับโดน ซันไลเกาะไว้ครับผม เป็นไงครับตามพื้นไม่มีวิ่งสักนิดเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ลากันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ